นี่ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมซื้อขนมจีนนะครับขนมจีนจาก ร้านค้าปากซอยมานะครับ เราจะทำการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อเราไม่รู้ว่ามีโควิดติดหรือเปล่านะครับ มันจะซื้อมันจะขายมาเป็นตะกร้าให้เราใช่ไหมครับขายมาเป็นตะกร้าให้เรา อันนี้ผมตะกร้าหนึ่งก็จะเป็น แล้วก็ห่อพลาสติกมาให้เรา สิบห้าบาทผมซื้อมานะอ่ะก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเอาไป ใส่อะไรนะแกงเขียวหวานหรือว่าข้าวซอยหนมขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรเงี้ย ผมก็จะต้องทำการฆ่าเชื้อมันก่อนเพราะเราซื้อมาจากข้างนอกไงเออซื้อมาจากข้างนอกก็ทำการอ่ะเวฟครับเวฟอืม เวฟก่อนเลยนะครับผมอืม เอามาเวฟก่อนเลยนะครับนี่ โอเค ครอบไว้นะครับผม อ่าใส่ไปเลย เวฟก่อนนะฮะ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับผม อ่ะตั้งเวลา สามนาทีไปเลยนะครับผม สามนาทีไปเลยนะฮะ โอเค อืมโอเคครับ ทำการฆ่าเชื้อให้มันร้อนนะครับอุณหภูมิร้อนๆก่อนนะครับผมอืมเพื่อให้เรามั่นใจในการกินนะครับแบบว่าไม่ต้องกลัวเสี่ยงติดโควิดนะครับผมอืมนะครับเพื่อนๆถ้าซื้อของมาจากข้างนอกก็ต้องทำการฆ่าเชื้อแบบนี้ก่อนนะครับผมผ่านกระบวนการความร้อนก่อน อย่างน้อยที่สุดมันห้าสิบองศาขึ้นไปครับผมเอ้ยหกสิบองศาขึ้นไปครับก็จะทำการฆ่าเชื้อไวรัสได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับผม